สวัสดีค่ะ วันนี้หญิงก็มากู้ลอบอีกแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะคะ ว่าวันนี้เราจะเป็นไงบ้างนะคะคะงวดที่แล้วปลาดุกลูกนี้เข้าเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็ทำให้ยอดวิวของลูกนี้เยอะมากเช่นกัน เดี๋ยวนี้เรามาดูมาดูกันเลยค่ะทุกคน วันนี้จะมาหรือเปล่าไม่รู้ นี่เห็นละปูตัวหนึ่ง เหมือนจะไม่มีปลาเลยนะ ไม่มีเสียงเลย มาลุ้นกันเลยค่ะทุกคน ว้าโห นี่รอบครั้งที่แล้ว ลูกนี้เยอะมากเลยอะวันนี้ได้ปลาดุกสองตัว แต่ตัวใหญ่นะคะทุกคน แล้วก็ปู นี่นี่ อันนี้ไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะคะทุกคน คางเหลืองค่ะ คางเหลือง <laughs> มีอยู่สองตัว ตัวเล็กๆนี่นะคะ เราไม่มีการใส่เหยื่อนะคะทุกคน เดี๋ยวตัวเล็กเราก็ต้องปล่อยไปเนาะ ตัวมันเล็กเกินนะคะ ตัวเล็กนะคะ ตัวเล็กเราก็ปล่อยไปเนาะ สองตัวไม่ได้ไซส์ นี่นะคะ เราก็ต้อง ตัดเงี้ยงปลาดุกก่อน อันนี้ตัวใหญ่นะเนี่ย ตัวนี้ก็เกือบกิโลแล้วมั้ง อย่างน้อยก็มีเจ็ดแปดขีดอะ ที่แต่ว่าน่ากินได้กิโลนะตัวใหญ่ขนาดนี้ อืม มาลุ้นกันค่ะทุกคน อุ้ย โห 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 ตรงนี้บอกไม่ถูกเลยทุกคนยกไม่ไหวอ่ะ โอ้ยเอ็งตัวโคตรใหญ่เนี่ย โอ้ยทุกคนนี่เราไม่ได้จับใส่นะคะ โห ลูกนี้ได้ใส่ทุกตัวแน่นมากอ่ะ กี่ตัวไปน่ะ โอ้ย หกเจ็ดตัวแล้วมั้งเนาะโอ้ยไซส์สวยมากเลยอ่ะ โอ้ย อันนี้เข้ารอบจริงๆนะคะทุกคนเราไม่ได้จับใส่นะ เราไม่ได้ไปซื้อมานะคะ โอ้ ลูกนี้โอ้ยโอ้ยกระโดดออก โอ้ยนี่ นับดูกี่ตัวน่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบโหยค่ะทุกคน ลูกนี้สิบตัว รอบแทบแตก <laughs> เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นลูกนี้กันนะคะลูกเมื่อกี้บ่มโหยเข้าแบบรอบแทบแตกอ่ะ
ปิว
<laughs> มีมีการปิว
จับไป
ต้องจับด้วยเหรอ อึ๊บ
ไปก่อนเออจับไปเฉย
ขอลุ้นหน่อยไม่ได้ก็
ไม่ได้
เอาขอดูลุ้นหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเห็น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  ไม่มีปลาดุกอะ แต่เห็นกุ้ง <laughs> โอ้ย นี่ทุกคนเดี๋ยวมาดูรอบนี้กันค่ะ นี่เห็นกุ้งไหมเห็นกุ้ง เห็นกุ้งโอ้ <laughs> ลูกนี้ไม่ได้เลยได้ปลาบูทรายสองตัว ปลาอีโก้ได้กุ้งนี่สะสมกุ้งอีกแล้ว เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันนะคะทุกคนลูกนี้ไม่หมานค่ะ มาจ้ะเรามาดูลูกนี้กัน ว่าลูกนี้จะหมานหรือไม่หมาน <laughs> ลุ้นลุ้น <coughs> ไหนลองลุ้นหน่อยซิลูกนี้เป็นไงมั่ง อุ้ยเสียงมาแล้วปั๊บปั๊บ เออ ลูกนี้ได้ปลาดุกตัวเดียว แล้วก็ปลาอีโก้ ปู กู้ทุกลูกก็ลุ้นทุกลูก มีให้ลุ้นตลอดว่าเราจะได้อะไรบ้างจะเจออะไรบ้าง ไหนดูสิ มีเสียงมีเสียงโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้ โห โอ้ โอ้ยลูกนี้เข้าเท่าไรไปน่ะ โอ้ยไปโก้ตัวนี้ตัวใหญ่มากกี่ตัวนะดูหนึ่งสองสามสี่ห้า หก สี่เอ่อห้าตัวใหญ่ หนึ่งตัวเล็ก แล้วก็ปลา ปลาอมไข่โอ้แต่ไปโก้ใหญ่จริง โอ้ มาจ้า มาดูลูกต่อไปกัน
ทำรัง
ฮะ
ทำรัง
ทำรัง
จากเฝ้ารัง
ไม่รู้จักหรอก ลุ้นลุ้นลุ้น ดูสิปั๊บปั๊บ หู หูยดินขนาดนี้จะขอบอก
โอ้โหปลาอมไข่
<laughs> ดินขนาดนี้มีปลาดุกตัวเดียว ปลาอมไข่ เพียบ นี่ค่ะ
กินแบบแกงอร่อยนะ
แกงสับอ่ะนะ
ว่าตัวใหญ่ๆดิ
เออเอาก็เอา
ละเอียด
อืม เมื่อกี้ทิ้งปลาอมไข่ไปหลายตัว คิดว่าไม่ค่อยมีลูกนี้ปลาอมไข่เพียบเลยค่ะทุกคน <laughs> ไปจ้าเดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันจ้า มีเสียงบางต้นอ่ะ หุยหุย หุย โอ้ มีมีมีค่ะมีมีตัว <laughs> ตัวงูออกไปยังอ่ะ ไม่ออกด้วย เอาเข้าไปอยู่ในนั้นหาย อุ้ย โอ้ นี่ ได้ปลาบู <laughs> ปลาบูสองตัวแต่ตัวไม่โตนะคะ แล้วก็ปลาดุก ปลาอีโก้ ปลาดุกตัวใหญ่ด้วยอืม มีบ้างเปล่า ดูฝนมาหนักเลยค่ะทุกคน มีปะน่ะ อุ้ย โห นี่ ได้ปลา ปลานิลนะคะ นู่นไซส์ปลานิลแน่ๆเลยอะตัวใหญ่มากเลยอะ ได้แค่ตัวเดียว ไปจ้าทุกคน ไม่รู้ว่าจะถ่ายคลิปต่อได้หรือเปล่า ฝนตกหนักมากเลยค่ะ มาดูลูกต่อไปกันจ้า ตอนเช้ามาแดดแดง พอกู้ได้หน่อยหนึ่งใกล้จะหมดแล้ว ฝนตก ก็หนาวไปสิคะ แต่เขาบอกว่าคนลงน้ำนี่ไม่หนาวหรอก หนาวเปล่า <laughs> ใส่หัวใส่หัว เฮ้ยเรือออกไปหาย เอ้าแล้วจะจับยังไงอะ เร็วเร็วเร็ว มาลุ้นกันพร้อมสายฝนเลยนะคะทุกคน โอ้ ลูกนี้ไม่ได้เลยโอ้ยไม่ได้ยังไงเนี่ย ได้ปูตัวใหญ่ด้วยปลาบูตัวเล็ก ฮะ ตัวใหญ่นะคะเนี่ยปู รอบนี้ ได้ปลาบูตัวเล็กกับปูเดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันจ้า มาดูลูกต่อไปกันจ้า ลูกเมื่อกี้ ได้ปูตัวเดียวกับปลาบู มีอะไรไหมโหใบไม้เพียบเลย โอ้ เดี๋ยวดูก่อน มีกุ้งมั้งป่ะเนี่ย มีหนวดมั้งเปล่า <laughs> ได้ปลาบู กับปลาหมอเทศ ลูกนี้ไม่หมานนะคะทุกคน ปลาบูสองตัว เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันค่ะ มาดูลูกต่อไปกันจ้า หลังจากกินข้าวกลางสายฝนเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นลูกนี้กันนะคะทุกคน อ้าวมาลุ้นกันค่ะ <coughs> มีอะไรมั่งปะเนี่ย ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงค่ะทุกคนหุย ปลาตัวนี้ ปลายาวมากเลยเฮ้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 ย เหมือนมีกุ้งอ่ะ มีปะวะ <laughs> ได้ปลาดุกหนึ่ง เฮ้ยทำไมปลาดุกตัวนั้น แต่ตัวตัวนี้หัวมันใหญ่มากเลยอะปลาดักหรือเปล่าเนี่ย ได้กุ้งตัวหนึ่งนะคะทุกคนอ่าทิ้งปลาเน่า เอ้ย อืมกินพอได้ค่ะทุกคน <laughs> ได้ปลาดุกหนึ่งตัว แล้วก็กุ้งหนึ่งตัวนะคะทุกคน เดี๋ยวไปดูลูกต่อไปกันเลย เรามาดูกันต่อจ้ะ ลูกเมื่อกี้ได้ปลาดุก ตัวเดียว มีอะไรมั้งปะเนี่ย ฝนก็ตกหนัก ยังเหลืออีกสามลูก <coughs> อุ้ย มี มี มีกระโดด มีกระโดด จะไม่รู้อะไร โอ้ ดูดิ โอ้โห ทุกคน ฮะ โอ้ย หุย ปลาบูตัวนี้นี่ กิโลกว่าแล้วมั้งเนี่ย โอ้ยปลาบูใหญ่มาก ได้ปลาบู ปลากดปลาอุก มาจ้า แหม เมื่อกี้ ได้ปลาบู ตัวใหญ่ทั้งงาด ปลากระบอกปลาอุก เดี๋ยวเรามาดูลูกนี้กันนะคะ ยุงก็กัดคันด้วย <laughs> ฝนตกยุงเยอะ ทั้งยุงทั้งลิ้น มีมั้งป่ะน่ะ โอ้ ลูกนี้ <laughs> ได้ไปอีโก้สองตัว ลูกนี้ไม่มีเลย จะให้มันเข้าทุกลูก ได้ไงเนาะ มีมั่งไม่มีมั่ง เดี๋ยวเราไปดูลูกต่อไปกันจ้า ไปจ้า เราไปดูลูกสุดท้ายกัน ลูกสุดท้ายแล้วจะได้กลับบ้านแล้ว โอ้ ตรงนี้น้ำลึกอยู่เนาะ อ่ะ ลูกสุดท้ายลุ้นก่อนกลับบ้านนะคะทุกคน <laughs> ลุ้นก่อนกลับบ้าน เอามาดูกัน ปิ๊บ หุย หุย โอ้โห ทำไมมีแต่ปลาบูแฮะ ชุดหลังเนี่ย <laughs> ได้ปลาบูกี่ตัว สามตัวปลาอีโก้ เออ ชุดแรก ได้ปลาดุกเยอะ พอมาตรงนี้ ได้ปลาดุกตัวเดียว ปลาบูเพียบ จบจ้า กลับบ้านได้ นี่ค่ะทุกคน ผลงานนะคะ นี่ปลาดุก ประมาณสิบกว่ากิโลได้ นี่ค่ะ แล้วก็มีปลาอมไข่ ปลานิลปลาบูทราย ปลาอีโก เดี๋ยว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 ดูอันนี้ก่อน นี่ปลาบู เฮ้ย แสดงว่าไม่ได้จับปูใส่มาเลยดิ อ๋อ ได้ปูมาสามตัว นี่ค่ะทุกคนปูสามตัว